สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนเรื่องการตั้งค่าหน้ากระดาษเครื่องตัด CAMEO V ห้า นะครับ อันดับแรกนะครับก็มาที่การตั้งค่าหน้ากระดาษตรงนี้นะครับผม อ่า ก็จะมีตัวนี้เขียนว่าแผ่นรองตัดนะครับแล้วขนาดสื่อนะครับ ถ้าลูกค้าใช้แผ่นรองตัดนะครับ ก็เลือกเป็นแผ่นรองตัดนะครับ นะครับ อัตโนมัติตัวนี้จะเป็นแผ่นรองตัดขนาด a4 นะครับผม สำหรับตัด งานที่เป็น a4 แต่ถ้าลูกค้าใช้ a3 นะครับ จะต้องเลือกแผ่นรองตัดนะครับ เป็นขนาด สามสิบคูณหกสิบเอ็ด ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นแผ่นรองตัดของ งานกระดาษ a3 นะครับ อ่า และถ้าจะเลือก a3 นะครับ เราก็เลือกตรงขนาดสื่อตัวนี้เป็น a3 นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าของหน้า a3 นะครับ แบบใช้แผ่นรองตัดนะครับ แผ่นรองตัด a3 เนี่ยสามารถใช้ได้ ทั้ง a3 และก็ a4 เลยนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีซูมเข้าซูมออกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้แผ่นรองตัดของ a4 นะครับ เราจะใช้ได้แต่งาน a4 นะ คือ a3 เขาจะไม่โชว์นะครับ อ่านี้คือถ้าใช้แผ่นรองตัด a4 งาน a3 จะไม่มีนะครับ แต่ถ้าลูกค้าไม่ใช้แผ่นรองตัดนะครับ ตรงแผ่นรองตัดตัวนี้เราจะเลือกเป็นไม่มีนะครับ โอเค ก็คือจะเป็นแบบนี้ ของ a4 นะครับ แล้วก็ถ้า a3 เราก็เลือกเป็น a3 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ ก่อนที่เราจะ วางงานแล้วก็สั่งปริ้นนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ